สรุปเหตุการณ์แชร์ลูกโซ่คริปโตที่ลือกันว่าหอบเงินแสนล้านหนีมาที่ประเทศไทย ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานลงทุนเกิร์ลทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลหนึ่งที่เธอเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นราชินีคริปโต และเธอนะคะก็ยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเหรียญที่ชื่อว่า OneCoin ค่ะ หนึ่งในสกุลดิจิทัลที่อ้างว่าจะมาแทนที่ Bitcoin ซึ่งเรื่องนี้นะคะกลับกลายเป็นว่าเหรียญที่เธอสร้างเนี่ยมันได้กลายมาเป็นแชร์ลูกโซ่ครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์วงการคริปโตเคอเรนซีค่ะ และนอกจากนี้นะคะเธอยังสร้างความเสียหายมูลค่าถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาท พร้อมกับการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง FBI นะคะเขาก็ได้ประกาศมาว่าเธอเนี่ยติดอยู่ในหนึ่งในสิบรายชื่อของผู้หลบหนีที่ต้องการตัวมากที่สุด และใน สิบ รายชื่อนี้นะคะ เก้า คนเนี่ยเป็นพวกฆาตกร หรือว่าเป็นพวกพ่อค้ายาเสพติดค่ะ แต่มีเพียงเธอคนเดียวค่ะ ที่เป็นผู้หญิงอยู่ในนั้น เรียกได้ว่าวีรกรรมของเธอเนี่ยก็น่าจะแสบไม่น้อยค่ะ แล้วจากราชินีคริปโตกลายมาเป็นนักต้มตุ๋นได้ยังไง เราจะมาคุยกันในลงทุนเกิร์ลทอล์กกันค่ะ คนที่สร้างแชร์ลูกโซ่ครั้งใหญ่นี้นะคะ ชื่อว่ารูจา อิกนาโตวาค่ะ เราเนี่ยอาจจะเกิดคำถามแรกขึ้นมาเลยว่าทำไมเธอถึงทำให้คนหลายๆคนเนี่ยยอมเอาเงินไปลงทุนกับเธอได้ จริงๆแล้วนะคะ เธอเป็นคนที่โปรไฟล์ดีมาก มันก็เลยทำให้ตัวเองอ่ะดูน่าเชื่อถือค่ะ โดยเธอเนี่ยจบป.ตรีจากออกฟอร์ดค่ะ แล้วก็ป.โทป.เอกเนี่ยไปจบที่คอนสตันค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เธอยังเคยทำงานในบริษัทที่ปรึกษาธุรกิจที่ได้ชื่อว่าเป็น Big Three ของโลกอีกด้วยค่ะ แต่เรื่องค่ะก็มาถึงจุดพลิกผันในปี สองพันสิบสี่ เมื่อคุณอิกนาโตวากับผู้ร่วมขบวนการอีก สอง คนค่ะ ได้ร่วมกันก่อตั้งเหรียญคริปโตที่ชื่อว่า OneCoin ขึ้นมา ซึ่งโมเดลธุรกิจหลักที่เธอได้พูดเอาไว้นะคะ มันก็คือการขายแพ็กเกจการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดคริปโตค่ะ แล้วก็ผู้ที่ซื้อนะคะยังจะได้โทเค็นสำหรับการเอาไปออกเหรียญ OneCoin อีกด้วยค่ะ โดยแพ็กเกจนะคะก็จะมีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อย ยูโรไปจนถึง สองแสนสองหมื่นห้าพัน ยูโรค่ะ แล้วก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆ สามพันแปดร้อย ถึง แปดล้านสี่เลยทีเดียวค่ะ และยิ่งแพ็กเกจเนี่ยมีราคาแพงโทเค็นที่ได้รับเนี่ยก็จะยิ่งมีมูลค่าที่สูงตามไปด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณอิกนาโตวาเนี่ยเธอก็ยังเคลมไว้ใหญ่มากค่ะว่าไอเหรียญ OneCoin เนี้ยมันแทบจะสามารถใช้ชำระเงินได้ทั่วโลก และยังสามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินยูโรใน e-wallet ได้ และที่สำคัญค่ะ เธอยังบอกว่านักลงทุนเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนอย่างมหาศาล และพร้อมกับประโยคเด็ดที่ว่า OneCoin เนี่ยมีความเสี่ยงเพียงเล็กน้อย หรือแทบจะไม่มีเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เธอเนี่ยยังได้ก่อตั้งบริษัทลูกที่ให้นักลงทุนสามารถนำเหรียญ OneCoin ไปซื้อสินค้าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือสินค้าแบรนด์หรูต่างๆ และนอกจากนี้ค่ะ ถ้าเราเนี่ยอยากจะสร้างเหรียญให้มันยิ่งใหญ่ มันก็คงจะขาดประโยคเด็ดแบบนี้ไม่ได้ก็คือ OneCoin เนี่ยจะเข้ามาปฏิวัติวงการการเงินของโลก และพร้อมกับคอนเซปต์ที่เธอบอกว่า OneCoin เนี่ยปลอดภัยใช้งานง่าย และก็รวดเร็วค่ะ และที่สำคัญค่ะ เธอยังได้บอกกับนักลงทุนไว้ว่า OneCoin เนี่ยเป็นเหรียญที่โปร่งใส และก็ถูกกฎหมายมากที่สุดอีกด้วยค่ะและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเธอก็ยังได้ทำการตลาดค่ะ แล้วก็วางตำแหน่งให้ OneCoin เนี่ยอยู่ในฐานะ Bitcoin Killer หรือก็คือเหรียญที่เกิดมาเพื่อจะฆ่า Bitcoin รวมไปถึงยังมีการเสนอค่าคอมมิชชั่นให้กับนักลงทุนในกรณีที่เหล่านักลงทุนเนี่ยสามารถหาสมาชิกใหม่มาซื้อแพ็กเกจการศึกษากับ OneCoin ได้นั่นเองค่ะ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ OneCoin เนี่ยก็เรียกได้ว่าเติบโตกันแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวค่ะ และในตอนนี้เองค่ะ OneCoin ก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจาก Bitcoin ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ มันยังดึงดูดเงินจากนักลงทุนได้มากถึง สาม ล้านคนจากเกือบทุกประเทศทั่วโลก แต่ในอีกด้านหนึ่งนะคะ มันก็ไม่ได้มีแค่คนที่เขาหลงเชื่อกลโกงของคุณอิกนาโตวาแบบไม่ได้เอะใจค่ะ เพราะว่าหน่วยงานหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มออกมาเตือนค่ะว่า OneCoin เนี่ยอาจอยู่ในรูปแบบของธุรกิจแชร์ลูกโซ่แบบเครือข่าย แต่ด้วยภาพลักษณ์ของคุณอิกนาโตวานะคะที่สมบูรณ์แบบทั้งในเรื่องของประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน ไปจนถึงบุคลิกภาพที่เวลาขึ้นกล่าวสุนทรพจน์กี่ทีนะคะก็สร้างความน่าประทับใจ และเธอเนี่ยยังเคยขึ้นปกนิตยสารฟอร์บอีกด้วยค่ะ ประกอบกับการที่นักลงทุนหลาย ๆ คนเนี่ยไม่ได้มีความเข้าใจในการลงทุนคริปโตอย่างถ่องแท้ค่ะ และพวกเขาเนี่ยก็ยังเชื่ออีกนะคะว่า OneCoin เนี่ยจะเป็นโอกาสครั้งที่สอง หลังจากที่พวกเขาเนี่ยพลาดการซื้อ Bitcoin แล้วก็มีราคาพุ่งขึ้นสูงไปแล้วนั่นเองค่ะ จริง ๆ แล้วนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมันมีสัญญาณเตือนมาตั้งแต่ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบหก ค่ะ OneCoin เนี่ยเขาได้ระงับการซื้อขายเป็นเวลา สอง อาทิตย์ แล้วก็อ้างว่าเขาจะไปพัฒนาระบบเพื่อปรับปรุงระบบเกี่ยวกับบล็อกเชนค่ะ เนื่องจากในขณะนั้นเนี่ยกำลังมีคนขุดเหรียญเป็นจำนวนมาก แต่ว่าหลังจากที่เปิดมาให้บริการปกติเนี่ยผลปรากฏว่ามันก็ไม่ได้มีการปรับปรุงระบบอะไรเลยค่ะ และสัญญาณเตือนอีกครั้งนะคะ ก็เกิดขึ้นในมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อระบบที่เป็นช่องทางเดียวในการแลกเปลี่ยนเงินของ OneCoin เนี่ยไปเป็นสกุลเงินอื่นๆ ได้ทำการปิดลงค่ะ และระบบเนี่ยก็ยังได้ทำการปฏิเสธคำขอถอนเงินเป็นจำนวนมากอีกด้วยค่ะ และสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายค่ะ ที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มมั่นใจแล้วค่ะว่ามันคือการแชร์ลูกโซ่ครั้งใหญ่ก็คือการที่คุณอิกนาโตวาเนี่ยไม่ได้ไปปรากฏตัวในงานสัมมนาครั้งใหญ่ของ OneCoin ที่เมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสค่ะ และหลังจากนั้นเพียง สอง สัปดาห์นะคะ ตามบันทึกของตำรวจเนี่ยก็ได้รายงานค่ะว่าคุณอิกนาโตวาเนี่ยเธอได้ขึ้นเครื่องบินหนีไปยังประเทศกรีซเป็นที่เรียบร้อยค่ะ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ก็ไม่มีใครได้พบเจอเธออีกเลยค่ะ ถึงเวลานี้ค่ะ OneCoin เนี่ยก็ได้ถูกเปิดโปงออกมาแล้วว่ามันคือแชร์ลูกโซ่ที่ปลอมตัวมาในคราบสกุลเงินดิจิทัล และหลายคนนะคะก็เชื่อกันว่าโครงการนี้สามารถหลอกลวงเงินไปได้มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยจากการที่เขามีการเสนอค่าคอมมิชชั่นให้กับนักลงทุน และก็ยังมีการรับประกันผลตอบแทนในการลงทุน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แค่เป็นการนำเงินของนักลงทุนรายใหม่ไปให้นักลงทุนรายเก่า เแบบที่แชร์ลูกโซ่ชอบทำกันนั่นเองค่ะ และมันก็จะเป็นไปตามคอนเซปต์การแชร์ลูกโซ่แบบปกติเลยนะคะ ที่มันจะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อพวกเขาเนี่ยไม่สามารถหาเงินมาหมุนในระบบได้ทันนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งกลโกงที่แหกตานักลงทุนมากมันก็คือการที่เขาบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่มีการใช้เทคโนโลยีอะไรเลยค่ะ จริงๆแล้วราคาที่เราเห็นขึ้นลงตามอุปสงค์อุปทานอ่ะมันอยู่ที่การกำหนดของบริษัททั้งนั้นเลยค่ะ ท่ามกลางข้อกล่าวหาทั้งหมดนี้นะคะทำให้เธอเนี่ยถูกออกหมายจับโดย FBI แล้วก็ Europol ค่ะ ในรายชื่อของผู้หลบหนีที่ต้องการตัวมากที่สุด ส่วนผู้ก่อตั้งอีกสองคนนะคะ คนหนึ่งถูกจับได้ที่ประเทศไทยในปี สองพันสิบแปด ส่วนอีกคนนะคะถูกจับได้ที่สนามบินลอสแอนเจลิสในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ แต่จนถึงปัจจุบันนะคะ คุณอินาโตวาเนี่ยเธอก็ยังคงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยค่ะ แล้วก็ FBI เนี่ยเขาได้ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าเธออาจจะไปศัลยกรรมแล้วก็ย้อมสีผมให้คนเนี่ยจำเธอไม่ได้ และเธอก็อาจจะใช้พาสปอร์ตปลอมค่ะเพื่อเดินทางไปยังประเทศต่างๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเธออาจจะกบดานอยู่ที่ประเทศไทย และที่มากไปกว่านั้นคือว่ากันว่าเธอเนี่ยได้หายตัวไปพร้อมกับบิตคอยน์จำนวน สองแสนสามหมื่น เหรียญ ซึ่งเป็นสกุลเงินที่เธอเนี่ยสัญญาว่าจะฆ่านั่นเองค่ะ จากเรื่องนี้นะคะมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยฉุกคิดได้ค่ะว่าการลงทุนจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีการรับประกันผลตอบแทนได้ หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชวนให้เราไปลงทุน เราเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นคนที่ศึกษาสิ่งนั้นให้ดีก่อนที่เราจะเอาเงินไปลงทุนนั่นเองค่ะ